เหตุที่เกิดวันนี้แหละครับ
ครับ
ก็วันนี้ภาพที่มันออกไปคือผมแค่ขอถือไมค์กับน้องฟ้าครับที่เป็นนักข่าวอมรินทร์นะครับเพราะว่าผมเคยถือประจำผมก็แค่อยากจะถือไมค์เฉยๆครับ
อืมแค่นั้นเลยเหรอฮะ
ครับก็ไม่ได้คิดอะไรครับเพราะว่าฟ้าน้องฟ้าก็สนิทกันอยู่แล้วครับเพราะว่าน้องเขาเคยมาทำข่าวที่บ้านกกอกเขาหลายเดือนครับ
อืมอืมลุงพลแต่ตอนนั้นเนี่ยคือมันก่อนที่จะมีการขอไมค์โดยลุงพลเนี่ยนะครับคือมันมีเรื่องมีราวอะไรเกิดขึ้นลุงพลไม่พอใจอะไรหรือเปล่า
ไม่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 มีครับไม่มีครับ
ครับถ้าอย่าง
ไม่มีการบีบคอน้องนะครับ อันนี้ยืนยันจากปากผมได้ว่าผมไม่ได้มีการบีบคอน้องฟ้านะครับแค่
ครับ
เอามือไปจับ แมสครับจับแมสเปิดแมสครับอยากเห็นหน้าเต็มๆแค่นั้นเองครับ
อยากเห็นหน้า
ว่าน้องน้องฟ้าเนี่ยยังยังรู้สึกดีกับผมไหมแค่นั้นเองครับ
แค่นี้เลยเหรอฮะ